สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 5 ไม้ The Emperor Queen of Wands Page of Wands 8 ดาบนะคะ 7 ไม้ค่ะ The Chariot ค่ะ 7 ดาบ 5 ถ้วยนะคะ และ 3 ดาบนะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าอยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกมีปัญหากับคนรักบ่อยครั้ง แล้วก็เหมือนมีปัญหามีประเด็นกันตลอดเนาะมันคุยอะไรกันพูดอะไรกันก็เกิดปัญหาค่ะ ไม่ว่าเรื่องเล็กๆ เรื่องที่ไม่คิดว่าจะเกิดปัญหาก็เกิดนะในตรงเนี้ย เพราะว่า อาจจะเกิดบุคคลที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ หรือมีคนเข้ามาแอบเตาะคนของคุณ หรือมีคนเข้ามาทางฝั่งของคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่ในตรงนี้ด้วยพลังงานของเขา เขาเป็นคนที่เพอร์เฟกต์ เขาเป็นคนที่ดูดีอะค่ะในตรงนี้อาจจะแบบว่า มีคนเข้าหาเขาเยอะนะก็เป็นไปได้เช่นกัน แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกอะเป็นคนที่เดาทางเดาใจยากอีกคนนึงเนี่ย แล้วก็เป็นคนมีอีโก้สูงด้วยเป็นคนที่คิดอะไรก็จะทำอย่างนั้น ก็เลยทำให้ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันอยู่กันนะแต่ด้วยตัวคุณเองแล้วค่ะ Queen of Cups ตัวคุณเองเป็นคนที่มั่นคงในความรักนะ แล้วก็ต้องการให้ความรักครั้งนี้มันสามารถที่จะพัฒนาไปแบบยาวๆ พัฒนาไปถึงขั้นที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันได้เลย คุณไม่อยากที่จะคบใครแบบเล่นๆน่ะ คุณไม่อยากคบแค่ว่าคุยแบบผ่านๆหรือว่า คุณก็อยากจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วอะค่ะ อยากที่จะมั่นคงกับเขาละ คนคนนี้จริงๆแล้วคุณมั่นคงกับเขาแหละ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้มันรู้สึกกระสับกระส่าย มันรู้สึกว่า มันรู้สึกได้สัมผัสได้ว่าอาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Page of Wands เข้ามาน่ะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนากันขึ้นมานะ ระหว่างคุณกับเขา เหมือนตอนนี้มันยิ่งผูกพันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันใช้วันเวลาในการบ่มความรักครั้งนี้นะ8 ดาบค่ะ ไม่สามารถที่จะ ถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ได้ ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหากันมากแค่ไหน ไม่ว่าจะรู้สึกว่าอยากไปจากตรงนี้ อยากไปแบบไม่อยากแบบรับรู้อะไรแบบนี้ แต่คุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้ เพราะว่าความรักความผูกพัน ให้ move on move on ไม่ได้ให้อยู่ต่อก็รู้สึกอึดอัดรู้สึกถึงความหวาดระแวงรู้สึกถึงความไม่สบายใจอะค่ะเลยไม่อยากที่จะทนนะแต่ก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะต้องคุยกันนะจับเข่าคุยกันคุยกันด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะเพื่อจะให้ได้เห็นว่า จริงๆแล้วมันมีสาเหตุอะไรมันมีอะไรที่คุณกับเขาต้องปรับต้องจูนต้องเคลียร์ใจกันนะคะเพราะว่าถ้าต่างฝ่ายต่างแบบคุยกันคำเดียวแล้วก็โวยวายใส่กันมีปัญหามีประเด็นกันทะเลาะกันเนี่ย มันก็จะไม่ได้แบบเคลียร์ใจกันจริงๆเนาะมันจะกลายเป็นทะเลาะกันซะมากกว่าเพราะว่า พลังงานขึ้นมาเนี่ยมันจะขัดแย้งจากเรื่องเล็กๆแล้วกลายเป็นปัญหากลายเป็นประเด็นกันได้ ค่ะในตรงนี้ก็บอกเลยว่าอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะในเดือนนี้อาจจะต้องมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ต้องสะสางกันมากหน่อยกับคนรักนะ The Chariot เข้ามาค่ะอีกนัยหนึ่งที่เขาไม่มีเวลาให้คุณก็เป็นไปได้ว่าเขางานเข้างานเยอะงานยุ่งอะยุ่งจนไม่มีเวลาแล้วมันก็มาบวกกับอาจจะมีความหวาดระแวงกันอยู่แล้วตรงนี้อาจจะมาทำให้เกิดประเด็นอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะกันขึ้นได้เพราะว่าเขาไม่มีเวลาให้กับคุณ แต่อีกนัยหนึ่งค่ะก็เป็นไปได้เช่นกันว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขาอาจจะ พยายามที่จะห่างๆกันเพื่อจะให้ทบทวนความสัมพันธ์นะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะหรือเขากับคุณอาจจะมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นคนรักที่เป็นรักทางไกลที่ไม่ค่อยได้พบได้เจอกันได้ง่ายๆอะค่ะต้องหาเวลาหาโอกาสหาจังหวะที่จะเจอกันนะ ในตรงนี้ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์รู้สึกถึงความหวาดระแวงรู้สึกถึงความไม่มั่นคง จะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นขึ้นได้ง่ายนะคะ7ดาบอย่างที่บอกเนาะว่าไงแล้วตาม follow up เขา follow up คุณคุณ follow up เขา เหมือนอาจจะไม่ค่อยได้เจออาจจะไม่ค่อย ได้มามีปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็ไม่ขาดการติดต่อไม่ขาดที่จะ คอยเช็คคอยสอดส่อง ว่าทำอะไรอยู่ยังไงบ้างตรงนี้ก็ตามโซเชียลนะคะทางโซเชียล พลังงานของ5ถ้วยค่ะ3ดาบค่ะรู้สึกถึงความหวาดระแวงรู้สึกถึงความไม่มั่นคงรู้สึกกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจเนาะกลัวว่าเขาจะมีใครกลัวเขาว่าจะมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือกลัวเขาจะไปคุยกับใครคนใหม่อีกหรือเปล่าในตรงนี้ชาวราศีเมถุนรู้สึกกังวลใจรู้สึกเครียดนะคะในตรงนี้นะ เพราะด้วยพลังงานของ3ดาบขึ้นมาเนาะกังวลใจหวาดระแวง ในหลายๆคู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วทำให้คุณรู้สึกยุ่งยากใจรู้สึกมีปัญหากันกับคนรัก ทำให้มีปัญหากันกับคนรักอะค่ะในตอนนี้ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ ค่ะเรามาดูพลังงานของเขากันนะว่าในตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างคะ 6 ดาบ 8 ไม้นะคะ The Empress Strength The World Nine of Cups 2 ไม้ 7 ถ้วย King of Swords 10 เหรียญ โอเคค่ะ ด้วยพลังงานของเขาในตรงนี้นะ เขาบอกเลยว่าให้ชาวเมถุนระมัดระวังนะคะ การใช้คำพูดการที่จะคุยกันแล้วเกิดปัญหาเกิดประเด็นเกิดการทะเลาะกัน หรือการพูดประชดประชันกันตลอดเวลา หรือการหาเรื่องทะเลาะกับเขา จะไม่เป็นประโยชน์กับชาวราศีเมถุนนะ เพราะว่าตัวเขาเองอะค่ะ ไม่อยากที่จะเครียด ไม่อยากที่จะเจอปัญหาแบบนี้ ไม่อยากเจอการทะเลาะกันนะ เขาจะ คิดถึงขั้นที่จะ move on ออกจากความสัมพันธ์เพื่อตัดปัญหาเหล่านี้นะคะ บางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความหวาดระแวงกันแล้วนำมาสู่การทะเลาะกันในตรงเนี้ย ถ้าเขาอธิบายเหตุผลของเขาคือไม่ใช่ ตรงนั้นก็คือต้องยอมต้องเลือกที่จะเชื่อใจกันก่อนนะ เพื่อจะตัดปัญหาในตรงนี้นะคะ เพราะบอกเลยว่าถ้าชวนทะเลาะชวนตีบ่อยๆอ่ะเขาก็ไม่ทน เขาก็จะ move on ออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกันนะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าด้วยพลังในตรงนี้มันเป็นพลังงานโกรธ มันเป็นพลังงานของการแบบ ตัดสินใจทำด้วยความโกรธ ตัดสินใจทำด้วยความแบบปัจจุบันทันด่วนอะแบบไม่ต้องคิดนะคะ โกรธแล้วแบบไม่ไหวแล้วหลายๆครั้งเข้าเขาก็เลือกที่จะ move on นะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะ ยังมีพลังงานที่จะกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ กลับมารีเทิร์นคืนดีกันใหม่นะ มันเหมือนกับเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ แต่สุดท้ายแล้วยังสามารถเคลียร์ใจกันได้ คุยกันได้ เพราะยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ยังไงแล้วเขายังอยากอยู่ข้างๆคุณอยู่นะ ยังไงคุณถูกสเปคตรงใจเขา เพียงแต่ว่าการชวนทะเลาะการหวาดระแวงในตรงนี้ทำให้เขาปวดหัว ทำให้เขาไม่โอเค The World เข้ามาค่ะ Nine of Cups เข้ามาเนาะ มันความสัมพันธ์มันตั้งอยู่บนความหวาดระแวงอะ ในตรงนี้ทำให้เขาคิด ทำให้เขารู้สึกว่า หรือว่าความรักครั้งนี้มันจะไปด้วยกันไม่ได้ หรือว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่ใช่ เพราะว่าถ้ามันจะไม่เข้าใจกันซะทุกเรื่องซะทุกอย่างในตรงนี้ค่ะ เขาก็พร้อมที่จะ move on จากไปนะ พลังงานของสองไม้ค่ะ พลังงานของเจ็ดถ้วยค่ะ เหมือนเขาก็คิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างในตรงนี้ค่ะ ในเรื่องความรักบริบทของความรักนะ ถามว่าคุณตรงไทยตรงสเปคเขาไหมก็ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ใช่ทุกข้อที่เขาต้องการ เพียงแต่ว่าณตอนนี้ที่เป็นอยู่คุณถูกใจเขา เขาถูกใจคุณ ยังไงแล้วเขารู้สึกว่ายังไงคุณก็เป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาแหละ ถ้าลดปัญหาลดประเด็นในการแบบทะเลาะกันลงได้อะค่ะ ในตรงนี้มิกะว่าไม่น่าจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้อีกนะ เพราะว่าด้วยพลังงานแล้วอ่ะยังไงเขาก็ยังอยากที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ King of Swords แต่เขาก็เป็นคนที่ถ้าตัดสินใจอะไรแล้วเขาจริงจังนะ เขาจะทำตามที่พูดนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ ค่อนข้างที่จะเนียบเฉียบขาด สอดคล้องกับพลังงานของเขาเมื่อกี้เนาะ The Emperor ทั้งคุณและเขาค่ะ เป็นคนที่ใกล้เคียงกัน เป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกัน คือเป็นคนแข็ง เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะ ในตรงนี้ค่ะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดประเด็นกันได้นะ ก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องการชวนทะเลาะ เรื่องการทะเลาะกัน ถ้างดได้ ถ้าเบาได้ก็เบานะ เพราะว่ายังไงแล้วเขาแค่รู้สึกรำคาญที่เขาจะ move on จากกันไปนะ เขาไม่ได้มีคนใหม่ พลังงานในตรงนี้เป็นพลังงานของการตัดความรำคาญค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเขาก็ยังอยากที่จะคืนดี ยังอยากที่จะสานความสัมพันธ์นี้ต่อนะ เพราะมีพลังงานของ10เหรียญมารอค่ะ ยังไงแล้ว คุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คุณยังเป็นคนที่ถูกใจเขานะ เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้ในความสัมพันธ์ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 6เหรียญ 8เหรียญค่ะ The Moon ค่ะ ก็มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์กันไปนี่แหละ แต่ว่าก็ให้ระมัดระวังเรื่องราวที่จะมีปัญหากันนะ อย่างที่ Mika บอกเนาะว่า 6ไม้นะคะ ยังไงเราก็ยังมีเรื่องให้ไม่สบายใจอยู่นะ Queen of Cups 5ดาบ ก็ยังมีประเด็นมีปากเสียงกันอยู่บ้างนะ 9ไม้เรื่องเดิมๆเรื่องซ้ำๆค่ะ ที่จะทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน 10ดาบ The Fool 5เหรียญ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักนะ ก็บอกเลยว่า ถามว่าจะกลับมาเคลียร์ใจกันได้ไหม เคลียร์ใจกันได้ แล้วก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คอย take care ดูแลกันนะคะ พยายามปรับตัวเข้าหากันนะ พยายามที่จะ เรียนรู้นิสัยใจคอกัน ปรับทัศนคติ ให้เข้าหากันให้ได้ค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ พลังงานของ8เหรียญขึ้นมาอะค่ะ มันช่วยกัน มันคอยดูแล take care ความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนเขาก็ดูแลคุณ คุณก็ดูแลเขานะคะ แต่แค่ความรักไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะ แต่มันก็มีความมั่นคงในระดับหนึ่งแหละสำหรับคุณกับเขา แต่ก็ไม่ใช่ว่าชาวเมถุนจะสามารถ เชื่อใจมั่นใจได้ 100% ในตรงนี้ก็ยังเก็บมาคิดเก็บมาเครียดเหมือนอะไรเก่าๆที่เคยคิดที่เคย กังวลใจก็ยังกังวลใจอยู่นะ แต่เพียงแต่ว่า ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นโอเคขึ้นนะคะ พลังงานของ6ไม้นะที่โกรธกันจะกลับมา return คืนดีจะกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่ จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ พัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่อะค่ะในตรงเนี้ย Queen of Cups รู้สึกถึงความหวาดระแวงในความสัมพันธ์นะ แต่ก็พยายามที่จะอดทนแหละ พยายามที่จะ ให้มันผ่านๆไปอะค่ะ พลังงานของ7ดาบ พลังงานของ9ไม้นะคะ ก็ยังคงมีปัญหามีประเด็นอยู่นะ ที่เป็นเรื่องเดิมๆ เรื่องที่เคยไม่เข้าใจกัน เรื่องที่ทะเลาะกันนะ ก็จะกลับมามีปัญหามีปากเสียงกันอยู่ พลังงานของ10ดาบค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะเครียดกดดันนะ ในตรงนี้ เพราะว่า มันเป็นเรื่องซ้ำๆเรื่องเดิมๆอะค่ะ พลังงานของ The Fool ขึ้นมานะ บางครั้งบางทีก็ไม่อยากที่จะปวดหัว ไม่อยากที่จะคิดอะไรมากกับความสัมพันธ์ละ เหมือนว่าจะเกิดอะไรก็เกิดอะ เดินหน้าต่อไป สานความสัมพันธ์ต่อไปไปให้สุดทางรักค่ะ วันข้างหน้าจะเจออะไรก็แก้ก็ปรับกันไปเนาะ ในตรงนี้ไม่อยากมาคิดมาเครียดมากังวลใจ พลังงานของ5เหรียญ อาจจะขาดการดูแลเอาใจใส่จากคนรัก เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาให้กับคุณเท่าที่ควรอย่างที่ Mika บอกนะเหมือนว่า ในหลายๆคู่มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะอยู่คนละจังหวัด อาจจะอยู่คนละอำเภอ หรืออยู่คนละประเทศก็เป็นไปได้นะ แล้วมันทำให้แบบเคลียร์ใจกันลำบาก ทำให้ความผูกพันนะคะมันลดลง ทำให้สถานการณ์ความรักมันอยู่บนความหวาดระแวงมากกว่าความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนมันไม่สอดคล้อง มันไม่มั่นคงอะค่ะ มันเหมือนมันเกิดความไม่มั่นคงขึ้นในใจอะค่ะ ในตรงนี้ ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากคนรักนะคะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าด้วยสถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์อะก็ยังอยู่ในช่วงที่มันมีความเข้าใจกันเป็นอย่างดีแหละ มีความแบบคอยที่จะช่วยเหลือดูแล take care กันเป็นอย่างดีค่ะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วอ่ะมันก็ไม่พ้นเรื่องที่จะมาระหองระแหงกันในเรื่องหวาดระแวงกัน ในตรงนี้มองว่าเป็นชาวเมถุนเนาะที่แบบมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ เหมือน เขากับคุณไม่ได้ค่อยได้เจอกัน แล้วมันทำให้รู้สึก หวั่นใจอะค่ะ ว่าเขามีใครหรือเปล่าว่าเขาคบกับใครคุยกับใครอยู่หรือเปล่าในตรงนี้นะ จะทำให้กลับมามีปัญหามีประเด็นกันได้อีกนะคะ ยังไงก็ขอให้เคลียร์ใจกันขอให้คุยกันในทุกเรื่องด้วยเหตุผลนะ ถ้าใช้อารมณ์แล้วมันจะทำให้มีปัญหาค่ะ ค่ะยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานความรักยังอยู่ ยังไงแล้วยังสามารถสานความสัมพันธ์กันได้ ไม่ถึงกับแย่ ไม่ถึงกับจบ ไม่ถึงกับเด็ดขาด ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันก็มีปัญหาเข้ามาแล้วก็มันก็ต้องแก้กันไปนะ ยังไงเราก็เมื่อเรียนรู้กันแล้วก็นำมาปรับนำมาใช้นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากันนะ ค่ะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ